ครับชุดนี้เคยได้ไปประกวด ชุดเสาดอกเหมยนะครับได้รับแชมป์ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับโอ้โห แล้ววันนี้ผมก็จะกล่าวให้ฟังว่า ทั้งหัวทั้งหางที่ท่านได้ชมเป็นชุดแชมป์เดอะมอลล์เสาดอกเหมยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยครับโอ้โห ยังเล่นกันมาอีกสิบแปดปีมาแล้ว มาแล้วเสียงกลองระทึก น้องหยกเขียวตีเสาดอกเหมย เก็บถ้วยพระพันปี ครับผู้ทำการแสดง ชุดเสาดอกเหมยนะครับคนที่หัว น้องเทิดเกียรติสิงโตทองน้องแคะของเราเป็นชุดแชมป์เสาดอกเหมยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับตัวหลังนะครับตัวหลังคือน้องสุรพงษ์บุญพรหมหรือน้องแจ็คนะครับนี่ก็เป็นตัวหลังของแชมป์เสาดอกเหมยนะครับ ส่วนมือกลองของเราน้องเอสขอเสียงตบมือให้น้องเอสหน่อยครับโอ้โห แล้วมีมือเล็ก มือเล็กนี่น้องมาตูม มือแฉของเรานี่มีอะไรอ่ะน้องอา น้องหมู ครับ ครับอ่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณคุณอิคคิวจากกรุงเทพมหานครนะครับสนับสนุนชุดสาวดอกเหมยเป็นเงิน สี่ร้อย บาทขอเสียงปรบมือให้กับคุณอิคคิวหน่อยครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลยครับโอ้ท่านนี้นะครับยืนโอ้โหหล่อเลยวันนี้โอ้โหนี่เป็นแฟนสิงโตตัวยงครับเดินทางทั่วประเทศชมการแสดงของสิงโตทองทุกคณะนะครับทั่วประเทศ ไปแล้วสาวดอกเหมยขึ้นไปแล้วโอ้โห เสาดอกเหมยนี่ก็เปรียบเหมือนหุบเหวหรือหน้าผาสูงชันนะครับของชาวจีน
อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปอย่าใช้แฟลชนะครับ
ครับขอความกรุณาอย่าใช้แฟลชนะครับขอบคุณทุกท่านครับ นี่นะครับอากัปกิริยาของพญาสิงโตนะครับคือทำอะไรแล้วต้องกลับมาดูว่า เดินทางไปได้ยังไงนะครับ ไม่ผีผามนะครับอากัปกิริยาของพญาสิงโต อยากดูอะไรอย่าใช้แฟลชนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับเป็นอากัปกิริยาของพญาสิงโตล่าเริงนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าพญาสิงโตนะครับจะไม่พูดจาผิดผามนะครับทำอะไรจะรอบคอบ จะต้องมองต้องยังเชิงครับ มีการยังเชิงความลึกของหุบเหวความ แข็งแรงของหุบเหวนะครับ ก่อนที่จะปีนไป เก็บ บัวหิมะพันปีนะครับ
ลีลาอ่อนช้อยแต่มั่นคง
ครับใช่ครับ บวกความแข็งแรง ไปแล้วข้ามไปแล้วไปโอ้โห เป็นไง ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับโอ้โห ครับ ท่านี้เป็นอย่างความลึกของหุบเหวนะครับ ดูแล้วไม่เท่าไหร่ หุบเหวไม่เท่าไหร่ครับ ไม่พายงอมือเจ้าพญาสิงโตไปได้ พอข้ามผ่านไปได้ดีใจใหญ่กลับเดี๋ยวกลับไปมอง
เอาไงดี
ดูสิจะไปยังไงดีเรา
ลึกไหมฮะเนี่ย
อาจจะพอสมควรเลย
ทำไงดีวะเนี่ย
คุณคิดสักครู่ เอาละเอาละ
ติ๊กตอก
คิดออกละยังลึก ยังความลึกแล้วโอ้โหไม่เท่าไรไม่เท่าไร เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักครับ
แต่แต่มันก็เสียวอยู่นะ
สิงโตตัวนี้ลักษณะดีมากเลยนะครับ
เอ๊ะ อืม อืม
อ่ามีมีสายตูดด้วย
ใส่ตุดไปใส่ตุดมาตกเขานะครับ เอาไงดีวะเนี่ย คิดทบทวน เอาไงดี ป่าเปลี่ยวเดียวดายนะเนี่ย
ไปหรือจะกลับดี
เอาไงดีพวกเรา
ไหนๆมาแล้วต้องเอาดอกเหมยกลับไปให้ได้
ท่านผู้ชมอยากให้ไปต่อขอเสียงปรบมือให้กับคณะสิงโตทองลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงหน่อยครับโอ้โห
เย้ เฮ้ย
กลับ ได้
เอ๊ะ
ได้เสียงต้อนรับจาก ท่านผู้ชมไปต่อดีกว่าไม่กลับแล้ว
เอาไป เอ๊ะ ยังไงดีวะเนี่ย เอ๊ะ
เตรียมตัวได้
เอ้ย เอ้ย เย้ บัวหิมะอันนี้ป่ะคะที่เขาไปทำบัวหิมะพันปีค่ะ
ใช่ครับอ๋อ
อ๋อ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะสิงโตทอง แชมป์ประเทศไทยหน่อยค่ะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ
ครับ โอ้
สิบแปด ปีมือเชิงฉมังขนาดนี้
แปดปี
ฝีมือยังไม่ตกนะครับสิบแปดปีแล้วฝีมือยังไม่ตกเลย
มีใส่ตูดด้วย เอ้ย เอ้ย สวยสดด้วย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เป็นความ ดีใจของพญาสิงโตนะครับอ๋อได้บัวหิมะพันปีมาแล้ว
เอ๊ะใส่หางยุกยิกหน่อย กุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้ง
เป็นไงสายตูดด้วยโอ้โห
ดีใจนะสิ เอ้ย เอา ขายไปเร็วอยู่เหวซะแล้ว หยิบได้ไหมน่ะ กินเขาเหรอ อ๋อกินเสร็จแล้วคาย
ครับคายเศษออกแล้วครับ
ขายเปลือกทิ้ง
โอ้
กินบัวหิมะไปแล้ว
มีการเลียตัวไปแล้ว
โอ้ย
ใส่ขนด้วย ทำความสะอาด
นี
แสดงว่าถูกใจแล้วกินบัวหิมะไปแล้ว
่ โอ้ยมันก็มีพลังวังชาพันปีเหมือนโสมเกาหลีอะสิคะ
ครับใช่ครับโอ้
ใช่แล้ว
คึก คึกไว้ปีหน้าต่อไปและทุกๆปีนะครับโอ้
ได้ค่ะ
เพื่อชาวชุมแสงโดยเฉพาะ
ได้ค่ะ
โอ้โห ร้อยตลาดชาติ
สำรวจ สำรวจอีกรอบ ขอเสียงตบมือให้คณะสิงโตด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขบวน ไฮไลท์สุดท้ายในวันนี้ท่านเตรียมตัวพบกับ
มังกร ลูกสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง
พูดจาไม่รู้เรื่องตั้งแต่
มังกรสถานฟ้า
ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวปีหน้า